ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้มาเปิดคลิปในมุมสูงเลยนะฮะวันนี้ ช่วง นี้ฝนกำลังจะตกนะครับ ฟ้ามืดเลยนะฮะ ภูเขาเลยนะฮะฝั่งนู้น ฝั่งนี้ตกแล้วนะครับ บรรยากาศนะครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มาพบกับคุณโคอีกครั้งแล้วนะครับ วันนี้จะพามายิงปลานะครับ ติดตามผลงานนะฮะเยอะแยะไปหมดเลยนะครับด้านนู้น ครับติดตามผลงานของคนโคนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับช่วงนี้ก็ห่างหายไปนาน ไม่ได้ลงคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ พอดีกล้องมีปัญหาด้วยนะครับ ใช้มือถือถ่ายก็ไม่ถนัดนะครับไม่ได้เห็นช็อตในการยิงนะฮะ ก็ขออภัยท่านผู้ชมมาด้วยนะครับ ครับติดตามรับชมเลยครับ ท่านผู้ชม ได้ปลาช่อนมา1แต้มนะครับ ไซส์ น่าจะ เกือบโลนะฮะ เกือบโลนะครับท่านผู้ชม ไซส์สวยๆครับไม่มีช็อตยิงนะครับใช้มือถือถ่าย เนี่ยครับ ยิงที ปลานิลก็ แตกกระจายนี่ก็จะเริ่มเข้ามาอีกแล้วครับ ลองดูไซส์สวยๆสักตัว2ตัวครับกลับแล้ว พอได้กินทำกับข้าวเย็นครับ ครับผมอย่าลืมติดตามคุณโคพลัดถิ่นนะครับ ติดตามกันต่อเลยครับ อาจไม่มีช็อตยิงนะฮะท่านผู้ชม2แต้มติดเลยครับท่านผู้ชม ไม่มีภาพให้ดูนะครับ รีบยิงครับ ครับผมติดตามกับคุณโคพลัดถิ่นต่อนะครับ ครับท่านผู้ชม4แต้มนะครับไซส์ big เลยนะครับเนี่ยฮะ ไซส์กิโลขึ้นทั้งนั้นเลยฮะ มีใหญ่ นี่นะ เนี่ยยิงเข้านี่เลยครับ กลางเลยนะเนี่ยฮะยิงเข้ากลางเนี่ยนะครับ ครับผม ใช้มือถือถ่ายก็ ไม่มีช็อตที่จะยิงฮะขอโทษทีด้วยนะครับ ใส่บิ๊กๆเลยนะครับ อย่าลืมติดตามกับคนโคพลัดถิ่นนะครับ ไต้หวันนะฮะยิงอยู่ที่ไต้หวันนะครับ ครับผมตามต่อเลยครับ ได้มาอีกหนึ่งแต้มนะครับท่านผู้ชม ตรงหน้าปากท่อเลยนะฮะ ตัวเริ่มเลยครับ ยิงเข้าข้างเลยนะครับ ครับติดตามต่อครับท่านผู้ชม มาแล้วครับ ปลาช่อนไซส์งามๆนะฮะไซส์กิโลกว่านะครับ เห็นลอยมาแล้วจังหวะยิงเลยนะครับ ได้ขึ้นมานะครับ ไซส์โลกว่านะ ได้ขึ้นมาเลยอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม ไซส์โลกว่านะฮะตัวนี้ครับ ตัวใหญ่นะครับ ยิงเข้านี่นะฮะ นี่ครับ ถูกกระดูกเลยนะครับ ครับผมติดตามมาผลงานของคุณโคพลัดถิ่นต่อนะครับ ได้มาอีกหนึ่งแต้มนะครับท่านผู้ชม ปลาช่อนนะครับปลาช่อนนะครับ ปลาช่อนไซส์สวยๆนะครับ เนี่ยครับ ไซส์กับโลนะฮะไซส์โลกับโลนะฮะตัว กับผลงานอีกหนึ่งแต้มของคนโคนะครับท่านผู้ชม เข้ากลางกระดูกเลยฮะเนี่ย ติดตามมาต่อนะครับท่านผู้ชม ครับลืมไปครับวันนี้เอาตาชั่งมาด้วยนะครับตาชั่ง ลองวัดดูเลยนะครับว่าชั่งดูเลยนะว่า จะได้ สักเท่าไหร่ครับ ลำบากนิดนึงนะครับ ตัวนี้โล2นะครับท่านผู้ชม
ใช่ว่าผมซื้ออยู่1,900ผมอยู่บ้านเฮา เก่งสไนเปอร์
ตัวนี้โล 1นะครับ
ปลามันปลาอย่างนี้
โล1
ปลาบ้านเฮามันปลานี่ ปลา เรามีแฟนคลับเนี่ยคนติดตามเนี่ย
ตัวนี้ เท่าไหร่นะ
หมุนมันหมุนมันหมุน
โล5นะครับตัวนี้
เขาสิถามอุปกรณ์เวลาไปยิงไปหยังไงแฟนเพจเวลาพวก
นะครับมาอีกตัวนะครับ ตัวนี้ก็ โล4นะครับตัวนี้อยู่โล4มันจะไซส์บิ๊กๆครับท่านผู้ชม ครับผม ตัวนี้อยู่ที่เท่าไหร่เนาะ โลนิดๆนะครับ โลนิดๆนะครับท่านผู้ชม นะครับมีแต่ไซส์โลขึ้นนะครับปลา ครับผม อย่าลืมติดตามคุณโคพลัดถิ่นนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ